อนเสิร์ตค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ตินา
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยาวที่สุดเท่าที่นาเคยเล่นมานะคะ
เคยเล่น
แต่ว่าโอเคเราโชคดีที่แบบว่ามันเป็นการรวม คือมันเป็นการรวมตัวของสองค่ายนะคะ ซึ่ง ถ้าเมื่อประมาณแบบ 20 หรือ 30 ปีนี่มันเป็นอะไรที่แบบ
ไม่มีทางเกิดขึ้น
เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็พอมา วันนี้เราได้แบบว่าร่วมมือกันทำงานร่วมกันเนี่ยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องดนตรีเนี่ยมันไม่มีพรมแดนมันไม่ควรมีค่ายมันไม่ควรมีอะไร ทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่รักดนตรีรักเสียงเพลงเหมือนกันเราควรที่จะทำงานร่วมกันได้อยู่แล้ว แล้วก็พอมาร่วมงานก็น้องๆเขาอาจจะมีความเกรงกันบ้างนะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าน้องๆทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
การได้ทำงานกับศิลปินต่างค่ายเป็นครั้งแรกเป็นยังไงคะพี่ตินา
ค่ะ คือ เราก็จะอยู่ในห้องของเราอะนะแต่ว่าพอมาร่วมกันหรือร่วมงานกันเนี่ยคือเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่า ออบน้อมทุกคนเลยน่ารักมากๆนะคะตินาชื่นชมเลยนักร้องของน้องๆ RS ทุกคนนะคะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมากแล้วก็ตั้งใจมากด้วยนะคะก็ รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทุกๆคนนะคะ
หลายคนบอกว่าทุกคนยังหน้าเหมือนเดิมสตาร์ฟเหมือนตอนออกอัลบั้มออกเทปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในยุค 90 เลย
ในรู้สึกไงบ้าง
ก็ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องสุขภาพนะคะเพราะว่าถ้าเราทำงานอยู่ตรงข้างหน้าแบบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องดูแลเรื่องสุขภาพตัวเอง จากข้างในด้วยนะคะก็คือว่าโอเคเรื่องการออกกำลังการมีวินัยการกินการอะไรทุกอย่างที่นาเชื่อว่ามันมีผล แล้วก็ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลมาให้จนถึงทุกวันเนี้ย
บนเวทีมี moment กับพี่ออยธนาด้วยไปหอมแก้มเขา
เออ
หอมแก้มเขา
ไปหอมแก้มเป็นไวรัลเลยค่ะ
moment นั้นคือยังไงคะโดนพี่มอสล็อกคอ
โดนเชียร์เหรอคะ
พี่เป็นตัวแทนของทุกๆคนที่อยากทำ
อ๋อ
อ๋อเชียร์มอส
แล้วเสียสละใช่ไหมครับพี่ตีน่าเป็นเสียสละเป็นตัวแทนในการหอม
คะ
แต่ว่าเสียสละเหรอเอาก็เสียสละก็ได้อะไม่
เป็น
พี่ออยเสียทรงเหมือนกัน
ตินารู้ไหมคะว่าพี่ออยเขาปลื้มพี่ตินาอยู่แล้วด้วย
เออ
ทราบไหมคะ
ก็มีน้องเขามาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องน่ารักมากน่ารักมากๆก็แกล้งเขาแหละเพราะตอนแรกบอกกับบอสที่นาบอกกับมอสบอกมอส เดี๋ยวพี่ขึ้นเพลงนี้นะ คือเราอยู่ด้วยกัน4คนใช่ไหม แต่ว่าออยก็จะอยู่ขอบนอก
อ่า
แล้วตินาออกไปเนี่ยจะต้องรีบแป๊บหนึ่งนะก็ต้องเข้าเพลงตินาแล้วนะบอกมอสเดี๋ยวพี่ออกไปตรงเนี้ยมอสก็ผลักออยเข้ามาใกล้ๆพี่นิดนึงนะแต่ไม่ได้บอกให้เขาล็อกนะบอกผลักมาใกล้ๆนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะหอมออยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่พี่ออยก็เกือบจะร้องเพลงไม่ถูกเหมือนกันนะครับพี่นาใช่
พี่ออยไปต่อไม่ได้เลย
เขินจริง
<laughs> ค่ะ
เขินแบบเขินจริงๆพี่ออย
เราเขินไหมครับสำหรับตัวเราเองที่ใช่แบบที่ได้ที่ห้าหอมเขา
เราเหรอ
หอมเขา
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขิน <laughs> ไม่เขิน
เออ ได้เห็นคลิปใช่ไหมคะที่ออกมา
เห็นแบบเยอะมากคนส่งมาให้ตินาเยอะมากเลยแล้วก็บอกเออแต่ก็น่าเขาก็น่ารักนะเขาก็น่าหอมอ่ะ
เหมือนเขาก็พูดเป็นคอนเสิร์ตเหมือนกันว่าแบบเขาแบบปลื้มพี่ตินามาก
จริงอ๋อขอบคุณมากเลย
หลังเวทีได้มีการพูดคุยหรือเขามาคุยอะไรกับพี่ตินาบ้างไหม
น่ารักมาก ไม่มีค่ะก็หลังเวทีพอจบงานปุ๊บก็มีถ่ายรูปรวมกันแล้วก็ก่อนกลับบ้านก็มีถ่ายรูปแบบเราทุกคนนักร้องทุกคนก็จะถ่ายรูปคู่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 กันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็โพสต์เหมือนว่า complete แล้วใดๆด้วย
อ่า บอกรักเราด้วย
เออ
ใช
ฮะ
่
เหรอ
ใน
โพสต์ว่าแบบประสบ
พี่ออยโพสต์
ไอจีบอกรักพี่ตีนา
ความสำเร็จในการได้มาร่วมเจอแล้วก็ได้เจอคน
อ๋อ
ในไอจี
ไม่หรอกนะตินาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ มันไม่ได้เครียดนะมันเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนกับว่ามันเป็นปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็มารวมตัวแล้วก็มาแบบมาทำความรู้จักแล้วก็มา อะไรนะเขาเรียกอะไร กระชับสัมพันธ์ ไมตรีอะไรเงี้ยระหว่างสองค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่ง เราทำงานเองที่น่าเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะก็ต้องแบบว่า น่าจะ enjoy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ
ถือว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยไหมครับ
ประวัติศาสตร์จะต้อง
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำ
ใช่ต้องซ้ำเอ๊ะหรือเราต้องซ้ำอีกเหรอ
ไหวไหมคะซ้ำอีกที
ได้สิคะ
ปีหน้าถ้าเกิดปีหน้ามีอีกก็พร้อมไหมครับ
ได้ ถ้าปีหน้าพร้อมแต่ว่าตินาจะต้องพร้อมตัวเองทำตัวเองให้พร้อมก่อนสำหรับสิ้นปีนี้เพราะสิ้นปีนี้เดี๋ยวตินาจะมีโชว์ของตินาก่อน
เป็น
มี
ค่ะ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเดี่ยว
คอนเสิร์ตเดี่ยวสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
ขอเวลาพักประมาณ 2-3 วันเพราะว่านี่ตั้งแต่คอนเสิร์ตเราไม่ได้หยุดเลยคือแบบนอนน้อยมาก <laughs> ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวอีก2 วันปุ๊บเราก็ต้องกลับเข้า routine เดิมแล้วก็คือการเข้ายิมออกกำลังกายคุมอาหารอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการ comeback คอนเสิร์ตเดี่ยวในรอบกี่ปีครับสำหรับตัวเอง
อยาก
โอ้น่าจะ5 ปีมั้ง น่าจะนะเพราะว่าหลังจาก มี20 ปีแล้วก็มีคริสติน่าคิงดอมก็อันนี้จะเป็นอันที่3
จริงๆแฟนๆเขาเรียกร้องกันขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วเนี่ย plan นี้มันมีมาหลายเป็นปีแล้วล่ะแล้วมันจะมีติดช่วงโควิดช่วงอะไรมันก็เลยแบบเลื่อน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 มาเรื่อยๆค่ะ
มันจะพิเศษกว่า
แต่ว่าสิ้นปีนี้น่าจะได้ชมกันแน่นอนค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะพิเศษกว่าครั้ง
มันพิเศษยังไงครับ
ก่อนยังไงบ้าง
ก่อนๆที่พี่ตีนาเคยเล่นมายังไง
5 ปีแห่งความคิดถึง
ก็ต้องไปดูแล้วต้องบอกกับตินาว่ามันพิเศษยังไงแล้วก็มันต่างกันยังไง
หรือจะมี
<laughs> เพราะว่าในส่วนของตินาแล้วเนี่ยในทำงานอะไรก็แล้วแต่นะก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วอย่างทุกคนเห็นว่าแต่ละโชว์เวลาตินาออกมาเนี่ยตินาก็พยายามที่จะแบบ ถึงจะไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของตินาเนี่ยตินาก็อยากให้มันมีความใหม่มีความอะไรที่มันต่างจากทุกโชว์ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าเต้นหรือว่าอะไรเนี่ยคือ อย่างครั้งเนี้ยคือพูดง่ายๆ ตินาซ้อมเยอะมากนะ เพราะว่านาต้องการให้ท่าเต้นมันแตกต่าง คือเปลี่ยนท่าและ 90% เนี้ยคือจะเป็นท่าใหม่เลย อาจจะมีเก็บท่าไอ้ที่เป็นท่าจำของแต่ละเพลง นอกนั้นนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบการฝึกซ้อมแล้วก็การแบบว่า
ใช้ร่างกายเยอะเหรอครับ energy เยอะ
มากพอสมควรใช่
การดูแลพี่ตินาในวัยขนาดเนี้ยค่ะมันต้องแบบทำยังไงให้รู้สึกว่าเวลาขึ้นเวทีเราเต้นได้100%เหมือนเดิมเลย
มันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วทำได้นะเราถึงบอกว่าตินาเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยตินาก็เข้ายิมอาทิตย์ละ 2-3 วันตินา cardio อยู่ที่บ้านอาทิตย์ละ 6 วันครั้งละชั่วโมง ทุกเช้าตื่นมาสิ่งแรกกินกาแฟเสร็จปุ๊บขึ้นเครื่อง cardio ชั่วโมงหนึ่งเลย แล้วก็ขอบคุณมากที่มีซีรีส์ให้ตินาดูระหว่างชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่งั้นมันคงตายแน่ๆเลยคือทุกวันเนี่ยอาทิตย์ละ6 วันตินาจะขึ้นเครื่องเดิน
คือเหมือนเรามีเป้าว่าเราแก่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่ได้ค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขเราไม่พูดว่าเราแก่
<laughs> ห้ามมาพูดเลยใช่ไหมครับ
เราต้องบอกว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าโตขึ้นโดยที่เป็นคนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมีสุขภาพที่ดีที่นาเน้นตรงนั้นมากกว่าเพราะที่นาคิดว่าการอายุมากอะสมัยนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงแล้วเรามาดูเรื่องการดูแลสุขภาพดีกว่าที่นาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่า ไม่มีใครหนีได้การอายุมาก
เรามีเคล็ดลับยังไงครับ
ใช่ไหม เราก็เคย15เราก็เคย20เราก็เคยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้สุขภาพดีแล้วก็มีความสุขอันนี้ที่นายคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญคือเราไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แต่แค่ภายนอกนะที่นายคิดว่า
เออ
ถ้าเรามีความสุขเราแข็งแรงข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะ ออกมา
แล้วตอนนี้
แล้วเคล็ดลับภายนอกล่ะครับเรา
แล้วภายนอก
เออ
ดูแลยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไงครับ
คุณแม่ต้องพึ่งไหมคะแบบว่า
การเติมเต็มอะไร
ตินาเชื่อว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าตินาเป็นคนดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะคะเรื่องผิวพรรณอันนี้ตินาให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผิว การดูแลความสะอาดผิวการอะไรอย่างเงี้ยและตินาต้องบอกเลยตินาเป็นคนที่เข้าคลินิกน้อยมาก นะคะตินาเป็นคนที่ น้อยมากๆอ่ะพูดง่ายๆคือเราจะเน้นการดูแลสุขภาพผิวมากกว่า อาหารการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะทำอะไรกับหน้าเราแล้วเนี่ยตินาเชื่อว่าทุกคนก็ต้องให้ความสำคัญว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
อย่างเรา save หุ่นสตาร์ฟหุ่นอย่างเงี้ยไว้กี่ปีแล้ว
หุ่นก็ไม่ได้สตาร์ฟมากนะ <laughs> มันก็จะมีเป็นช่วงๆแต่ว่า อย่างที่บอกตินาไม่ได้โฟกัสว่าตินาจะต้องผอมเพราะว่าตินาผอมมากไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กแล้วนะคะถ้าผอมมากปุ๊บหน้าตินาจะไปก่อน ตินาให้เน้นความสำคัญของ การมี shape มากกว่าเราต้องมี shape เป็นผู้หญิงเราต้องมีค่ะทำ มันต้องมี curve มันต้องมีอะไรนิดนึงแล้วก็ต้องสุขภาพดู healthy ได้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่า
ครับพี่แน่ครับขอย้อนถามเรื่องคอนเสิร์ต guest นะครับแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยขนมาแน่นไหมครับ
อันไหนนะ
แค่คอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะ
ปลายปีอะค่ะ
เดี่ยวเรา แขกรับเชิญขนมาขนาดไหน
ก็ต้องรอชมกันว่าจะเป็นใคร
จะมีดีลคนที่เราไปหอมแก้มไหมครับแน่นอน
ไม่รู้ต้องรอชม
จะมีแบบว่าคาดไม่ถึงไหมคะ
ฮะ
จะมีแบบ
ก็ ต้องรอชมค่ะยังบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันมีที่อยู่ในหัวเราอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะการเตรียมงานใด
เรียกว่า
อะไรนะ
ๆการเตรียมงานได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คอนเสิร์ต
ตอนนี้ก็คือมีการวางภาพของโชว์เรียบร้อยนะคะแล้วก็การเลือกเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้มันมีคอนเสิร์ตเยอะมากแล้วก็คนที่ ดูแลตรงนี้เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่า plan ล่วงหน้านิดนึงแล้วก็ให้การบ้านเขาไปทำส่วนของตินาก็ทำในการบ้านในส่วนของตินาคือการดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงเพื่อที่จะโฮโชว์ได้3ชั่วโมงเพราะว่าปกติเนี่ยเราคอนเสิร์ตถ้าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยเราต้องอยู่ให้ได้ประมาณ3ชั่วโมง นะคะแล้วก็ ไม่รู้อ่ะมันคือมันจะค่อยๆมาเป็นตาม step ว่าโอเค5เดือน4เดือนจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยที่เราจะเป็นคน plan ตัวเองแบบนี้มากกว่า
อันนี้ลงไปดู
นะคะ
detail ทั้งหมดด้วยตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาวันเรียกครับพี่ตินา
ได้วันหรือยัง
ได้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้เขาทาง
ให้เราแถลง
confirm ใช่
อีกทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับแต่ปลายปีแน่นอนเนาะ
โอเค
ปลายปีค่ะเจอกันนะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะ
ขอบคุณนะ เออ